ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยคือเราได้ไป กางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ห้วยบงนะครับ อุทยานแห่งชาติตาลหมอกนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็ออกแต่เช้านะครับ เพราะว่าเรามีนัดกับครอบครัวไว้นะครับ เพื่อพาครอบครัวมาเที่ยวที่เขาค้อนะครับ พอมาถึงเขาค้อนะครับ เราก็แวะรับประทานอาหารกันนะครับ ที่โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้าครับ ที่นี่ขาหมูมันโถอร่อยมากครับ ต้องขอบคุณเกสซาลอนนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์เลี้ยงอาหารมื้อนี้ให้แก่พวกเรานะครับ อาหารที่นี่อร่อยครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะครับ หลังจากที่เรารับประทานอาหารอิ่มแล้วนะครับ เราก็ ไปไหว้พระขอพรที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ วัดนี้ที่นี่นี่คือสวยมากนะครับ มากี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังสวยอยู่นะครับ หลังจากที่เราไหว้เสร็จเราก็ เดินทางไปที่พักนะครับ ที่เราจองแบบไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ซันเซ็ท รีสอร์ท เขาค้อ หรือ ซันเซ็ท รีสอร์ท เขาค้อ เป็นที่พักสำหรับเราและครอบครัวในวันนี้นะครับ ก็วันนี้เราได้จองไว้ 2 ห้องนะครับ ตอนที่โทรมาจองนี่ก็คือจะได้เป็น บ้านพักหนึ่งหลังนะครับ 3 คนนอนได้ 3 คนนะครับ พร้อมอาหารเช้าในราคา 3,500 แล้วก็อีก อันหนึ่งก็เป็นกระโจมนะครับ นอนได้ 2 คน ราคา 2,200 บาท พร้อม อาหารเช้านะครับ แต่เป็นแบบรู้สึกว่าจะเป็นแบบปิ่นโตนะครับ ใส่ปิ่นโตมาให้ ครับ อันนี้ผมก็จะมารีวิวไอ้ตัวที่เป็นเต็นท์เหมือนกระโจมนะครับ เต็นท์กระโจม ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนโดมนะครับ แต่ตัวที่ผมพักวันนี้ก็เป็นเต็นท์กระโจมนะครับ ก็มาดูข้างในกันนะครับ ก็มีเตียงให้นอนนะครับ 2 เตียง มีพัดลม มีกาต้มน้ำ มี สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีให้นะครับ ตอนเข้ามานี่คือมันเย็น มันก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ก็มีเสาตรงกลางนะครับ เผื่อใครอยาก มารูดเสาก็เชิญนะครับ ก็ดีครับที่นี่ ตรงนี้แล้วก็ เตียงนิ่มดีครับ แล้วก็มาดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็แยกออกมาครับคือดีนะครับ มันใกล้กัน ไม่ได้เป็นแบบห้องน้ำรวมอันนี้ผมชอบนะครับ ก็เป็น ฝักบัวมีอ่างล้างหน้า มีกระจก นะครับ ตัวสุขภัณฑ์ก็เป็น ชักโครกนะครับ ห้องน้ำโอเคครับ โดยรวม ดีครับ ที่นี่คือ งดใช้เสียงหลัง 4 ทุ่มนะครับ ดีครับดีครับติดป้ายแบบนี้นะครับ จะได้สนุกสนานกัน ทุกเต็นท์นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับจากถ่ายจากมุมเสยขึ้นไปนะครับ ถือว่าสวยครับวิวที่นี่ สุดยอดครับ เนื่องจากตอนนี้ผม มารีวิว มาถึงที่พักนะครับคือมันเย็นแล้วนะครับ ก็ ตรงส่วนของบ้านพักเนี่ยคือไม่ได้เดินเข้าไปนะครับเพราะว่าไม่อยากไปรบกวน ผู้ที่เข้ามาพักนะครับก็เลยไม่ได้ถ่าย ตรงนี้ไว้ให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ก็ดีครับที่นี่เงียบ เงียบดี ตรงนี้ทางเป็นทางเดินนะครับก็มา ลานจอดรถนะครับ มายังจุดลานจอดรถจะมีจุดจอดรถนี่คือ2ที่นะครับ พนักงานที่นี่ดีนะครับผม สุดยอดเลยครับ ลงมาจอดรถ ลงมาถือกระเป๋า ยกกระเป๋าให้เหมือนโรงแรม5ดาวเลยครับดีครับ
ไปที่รถใช่ป่ะ
เนี่ยครับไอตัวตรงกระจกเนี่ยครับจะเป็น จะมีไว้สำหรับ ทานอาหารเช้านะครับตอนเช้าสำหรับคนที่พักในบ้านนะครับ ส่วนคนที่พักกระโจมหรือโดมเนี่ยคือเขาจะแยกเป็นปิโต ไว้ให้นะครับสำหรับกระโจมใครกระโจมมันเต็นท์ใครเต็นท์มันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทางเดินไป ลานจอดรถอีกที่หนึ่งนะครับใกล้ๆกันเนี่ยครับ ตอนนี้ ก็เย็นแล้วครับแต่ก็ อากาศมันก็ยังไม่เย็นนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะมี หมอกหรือเปล่าตอนเช้า ถ้าเจอก็ถือว่าโชคดีนะครับตอนเช้า ที่นี่ดีนะครับก็คือไม่พลุกพล่านนะครับ คือแบบว่าเงียบๆเป็นส่วนตัวครับ ข้างนอกตรงนี้ก็จะมีเป็น ห้องน้ำนะครับจะมีห้องน้ำให้ เนี่ยครับจะเป็นห้องน้ำ แล้วก็ ทางเดินลงไปก็จะเป็น ที่พักที่เป็นแบบเต็นท์กระโจมนะครับ สวยครับวิวดีครับ บริเวณข้างบนนี่คือเขาก็จะมี โต๊ะแบบเป็นโต๊ะหินให้นะครับไว้สำหรับ ทานอาหารนะครับ ทานหมูกระทะหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ดีครับที่นี่เขาแยกไว้เป็นสัดเป็นส่วนดีครับ ที่นี่สามารถสั่งอาหารรับประทานได้เลยนะครับยังไงก็ขอทานข้าวก่อนนะครับ
เราไม่ถึงวันตายเลย พรุ่งนี้9 โมง
หลังจากที่ทานข้าวพักผ่อนอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็ออกมาข้างนอก มาดูและภาวนาให้ตื่นเช้ามาเจอทะเลหมอกหลังจากที่เราไม่สามารถขึ้นไปกางเต็นท์ที่ลานชมดาวได้แต่กระนั้นโชคก็เริ่มเข้าข้าง เริ่มมีหมอกจางๆลอยตัดกับแสงไฟ ขอให้แสงแรกของพรุ่งนี้ คละคลุ้งไปด้วยสายหมอกด้วยเถิด
ทำไร
อบอุ่นร่างกาย
จะนอนแล้วยังกินอีก
กินให้มันร้อน
กินอะไร
โอวัลติน ขอบคุณธรรมชาติที่รังสรรค์ความงดงาม ที่มอบให้เราได้เห็นในเช้าของวันนี้ จะเป็นหนึ่งในทริปที่ประทับใจ ที่จะอยู่ในใจเราตลอดไป ซันเซ็ท รีสอร์ท เขาค้อ